Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ ทางหลวงเปิดวิ่งสี่เลน ถนนบ้านแม่ป่าไผ่ ตำบลแม่ตืน จังหวัดลำพูน วิ่งฉิว สิบสามจุดเก้า กิโลเมตร ทางหลวงเดินหน้าขยายถนนสี่เลน ช่วงบ้านแม่ป่าไผ่ ตำบลแม่ตื้น จังหวัดลำพูน หนุนเศรษฐกิจท่องเที่ยว เชื่อมสี่จังหวัดสายเหนือ นายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่า สำนักก่อสร้างทางที่หนึ่ง ได้รายงานว่า โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หก สายบ้านแม่ป่าไผ่ ตำบลแม่ตืน ไม่ใช่ตื้นนะครับจะเป็นแม่ตืน ระหว่างกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บวกสี่เก้าหนึ่ง ถึงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบวกสามเก้าหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดลำพูน ปัจจุบันโครงการได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเปิดให้ประชาชนใช้บริการแล้วเช่นกัน เพื่อต้องการยกระดับมาตรฐานการเดินทางให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น พร้อมทั้งส่งเสริมการเชื่อมโยงโครงข่ายการท่องเที่ยวในภาคเหนือ ขณะเดียวกันทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หก สายบ้านแม่ป่าไผ่ ตำบลแม่ตืน จังหวัดลำพูน เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หก สายสวรรคโลกอุโมงค์ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแขวงการทางลำพูน มาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยทางหลวงสายนี้ได้รับการบูรณะครั้งล่าสุดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีลักษณะเดิมเป็นถนนขนาดสองช่องจราจรสวนทางกัน มีจุดเริ่มต้นจากทางเข้าอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พาดผ่านจังหวัดสุโขทัย จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน และตัดเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ สิ้นสุดที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ส่วนการก่อสร้างเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษ โดยขยายช่องจราจรจากเดิมขนาดสองช่องจราจร เป็นขนาดสี่ช่องจราจรไปกลับข้างละสองช่องจราจร โครงการประกอบด้วยการก่อสร้างผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีต ขนาดความกว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร และไหลทางกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร นายอภิรัตน์กล่าวต่อว่า การแบ่งทิศทางการจราจรโดยเกาะกลางแบบยก งานก่อสร้างสะพานคอนกรีตและระบบระบายน้ำ รวมถึงการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง ไฟสัญญาณจราจร และไฟกระพริบบนทางหลวง เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในการเดินทาง และเพื่อเพิ่มความสะดวกในการสัญจรของประชาชนตลอดแนวเส้นทางโครงการ โดยกรมทางหลวงได้ดำเนินการออกแบบและก่อสร้างจุดกลับรถ บริเวณทางแยกทางเชื่อมทางหลวงท้องถิ่น ตลอดแนวเส้นทางโครงการ อย่างไรก็ดีเส้นทางสายนี้มีบทบาทสำคัญในฐานะเส้นทางลัดจากถนนพหลโยธิน โดยเป็นทางเลือกในการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญ เช่น อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ และอุทยานแห่งชาติออบหลวง ซึ่งช่วยให้ผู้เดินทางสามารถหลีกเลี่ยงการจราจรหนาแน่น ในตัวเมืองเชียงใหม่ นอกจากนี้ทางหลวงสายดังกล่าว ยังเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด เพื่อมุ่งสู่จุดหมายปลายทางอย่างอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นับเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้ใช้ทาง สามารถหลีกเลี่ยงการเริ่มต้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ ลดทอนระยะเวลาในการเดินทาง ส่งผลให้โครงข่ายทางหลวงในพื้นที่ดังกล่าว มีประสิทธิภาพในการรองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้นในอนาคต บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด ก็เชื่อมต่อได้หลายจังหวัดนะครับ เชียงใหม่ สวรรคโลก แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง สุโขทัยนะครับผมถนนสายนี้ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ